ความเดิมตอนที่แล้ว การแข่งขันชนกันของผู้ที่มีพลังระดับที่ 4 เริ่มขึ้นแล้ว คู่แรกเป็นการแข่งขันระหว่างอสูรหมูป่ากับอสูรเสือดาว ตอนที่ 35 อสูรหมูป่ามีความมั่นใจในพลังพุ่งชนทางด้านหน้าของตัวเองว่าสามารถโค่นอสูรเสือดาวลงได้ แต่สิ่งที่มันกลัวคือความสามารถในการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วของอสูรเสือดาวหากอสูรเสือดาวหลบการพุ่งชนทางด้านหน้าได้ อสูรหมูป่าที่พุ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็วสูง ดูเหมือนจะไม่สามารถหยุดตัวเองได้ ซึ่งจะทำให้มันแพ้การแข่งขันอย่างแน่นอน หากอสูรหมูป่าและอสูรหมีป่าเป็นตัวแทนที่แข็งแกร่งในการแข่งขันชนกัน อสูรเสือดาวก็เป็นตัวแทนของสายที่ใช้ทักษะพิเศษ เมื่อพละกำลังต้องเจอกับสายทักษะพิเศษสายพละกำลังต้องพยายามสกัดไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามมีโอกาสใช้ทักษะให้ได้ก่อน จึงจะมีโอกาสชนะ ตามกติกาการแข่งขัน 3 วินาทีแรก หลังจากที่วิ่งเข้ามาในวงกลม ก็อาจจะเป็นการตัดสินผู้ชนะได้ การพุ่งชนของอสูรหมูป่าไม่ได้มีความเร็วสูงมากนัก แต่ด้วยร่างกายที่แข็งแกร่งของมัน ก็เพียงพอที่จะชนะในการพุ่งชนจากด้านหน้าได้สิ่งเดียวที่ต้องระวังคือการหลบหลีกของฝ่ายตรงข้าม และหนามของมันก็สามารถสกัดสิ่งนี้เอาไว้ได้ อสูรเสือดาวที่เผชิญหน้ากับหนามแหลมทั้ง 8 อันไม่ได้มีอาการตกใจแม้แต่น้อย ความเร็วของมันยังคงเพิ่มขึ้น มันวิ่งตรงไปข้างหน้าอย่างบ้าคลั่ง ดูเหมือนว่าหนามแหลมทั้ง 8 อันจะไม่ได้อยู่ในสายตาของมันเลย ตราบใดที่หนามทั้ง 8 ไม่สามารถพุ่งวนไปรอบๆได้ ก็ไม่ส่งผลกระทบอะไรต่อมันทั้งสองกำลังพุ่งเข้าสู่จุดกึ่งกลางของวงกลม ในดวงตาของถังซานมีแสงสีม่วงวูบวาบปรากฏขึ้น ทันใดนั้น ทุกอย่างในสายตาของเขาก็เคลื่อนไหวช้าลง เขามองเห็นอสูรหมูป่ายกเคียวขึ้น ในขณะที่ร่างของอสูรเสือดาวพลันเปล่งประกายสีเหลืองรอบตัว มันเปิดใช้งานความสามารถเสือดาวจรัสแสงแล้ว ร่างของทั้งสองต่างพุ่งเข้าชนกันในทันทีเสียงชนดังสนั่น อสูรหมูป่าวิ่งเลยออกจากวงกลม ในขณะที่ร่างของอสูรเสือดาวกระโดดขึ้นข้างบน มันพลิกตัวกลางอากาศแล้วลงมายืนอย่างมั่นคงตรงกลางวงกลม ไม่ต้องสงสัยเลยว่าอสูรเสือดาวเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะในครั้งนี้ ในชั่วพริบตาของการชนกัน พวกอสูรส่วนใหญ่เห็นไม่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะความเร็วของอสูรเสือดาวนั้นเร็วเกินไปที่จะมองเห็นได้ทันหลังจากที่เห็นว่าอสูรเสือดาวเป็นผู้ชนะ ก็มีเสียงแสดงความประหลาดใจดังออกมารอบๆสนาม แต่สำหรับถังซานที่มองเห็นได้อย่างชัดเจน ขณะที่ทั้งสองกำลังจะชนกัน อสูรเสือดาวกระโดดขึ้นอย่างฉับพลันในช่วงเวลาสุดท้ายของการชนกัน ร่างของมันลอยผ่านเขี้ยวของอสูรหมูป่าไปอย่างเฉียดฉิว แล้วขาหลังอันทรงพลังของมันก็ถีบเข้าอย่างเต็มแรงลงบนหลังของอสูรหมูป่า แม้ว่าในตอนแรก อสูรหมูป่าจะไม่ได้เร่งความเร็วอย่างเต็มที่ แต่มันใช้หนามบนหลังในการปิดกั้นทิศทางการหลบหลีกของอสูรเสือดาว มันคิดว่าสามารถพุ่งชนได้โดยตรงอย่างแน่นอน มันจึงเปิดใช้ทักษะเพิ่มความเร็ว แต่สุดท้ายก็ยังถูกอสูรเสือดาวกระโดดหลบไปด้านบนได้อยู่ดี และแรงถีบที่หลังที่อสูรเสือดาวใช้เพื่อเป็นแรงส่งร่วมกับพลังของเสือดาวจรัสแสงทำให้อสูรหมูป่าถูกผลักออกนอกวงกลม อสูรเสือดาวเปลี่ยนแรงผลักไปข้างหน้าให้กลายเป็นแรงยกตัวขึ้นได้อย่างน่าอัศจรรย์ โดยใช้การควบคุมร่างกายที่น่าทึ่ง พร้อมกับลงมายืนอย่างแม่นยำตรงกลางสนามแข่ง ผลลัพธ์จึงชัดเจนอย่างมาก ในขณะที่มองการแข่งขัน ถังซานได้วิเคราะห์สถานการณ์ไปด้วย หากเขาเป็นอสูรหมูป่าตัวนั้น เขาจะไม่ปล่อยน้ำออกไปเพื่อกั้นทางหลบหลีกของอสูรเสือดาว แต่เขาจะปล่อยน้ำในช่วงที่ทั้งสองกำลังเข้าปะทะกัน ถึงแม้ว่าอสูรเสือดาวจะมีความเร็วสูงก็จริง แต่เมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์คับขัน อย่างการโจมตีระยะประชิดแบบไม่ทันตั้งตัว และไม่สามารถคาดเดาทิศทางของหนามแหลมได้ จะเป็นอันตรายกับตัวมันอย่างแน่นอน อสูรหมูป่ายังไม่ได้ใช้ประโยชน์จากสองทักษะที่มันมีอย่างเต็มที่ แต่อสูรเสือดาวสามารถใช้ทั้งความเร็ว ความชำนาญ และความสงบในการคว้าชัยชนะไปได้อย่างสวยงาม และในการต่อสู้ต่อๆมา ก็ยืนยันความเห็นของถังซานเกี่ยวกับอสูรเสือดาวตนนี้ได้อย่างถูกต้อง มันชนะการต่อสู้ต่อเนื่อง3ครั้งติด คู่ต่อสู้ต่างพ่ายแพ้ให้กับความเร็วและทักษะของมัน โฮโห ถึงตาข้าแล้ว รอบนี้เจ้าตายแน่ บริเวณขอบสนามในโซนนั่งรอของผู้เข้าแข่งขัน อสูรที่มีร่างกายกำยำ และมีนอที่จมูกกำลังคำรามเสียงดัง มันมีพลังการป้องกันที่แข็งแกร่ง และมีทักษะการพุ่งชนที่รุนแรง มันได้คิดแผนในการเผชิญหน้ากับอสูรเสือดาวที่มีความเร็วน่าทึ่งนี้เอาไว้แล้ว มันจะตรงเข้าไปในวงกลมทันที และจะไม่ยอมออกจากวง ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะใช้เทคนิคอะไรก็ตาม มันมั่นใจว่าจะสามารถยืนหยัดเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ แต่ทว่าในขณะที่มันกำลังเดินออกไป ก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านข้างว่า รอก่อนสิ นี่ยังไม่ถึงรอบของท่าน อสูรแรดที่สูงเกือบ3 เมตรตกใจเล็กน้อย มันก้มหน้าลง ถึงเห็นว่าตรงหน้ามีเงาของมนุษย์ร่างผอมบาง ที่มันไม่ได้สังเกตเห็นมาก่อน บนใบหน้าของมนุษย์คนนั้นถูกปิดไว้ด้วยผ้าผืนหนึ่ง ทำให้มองไม่เห็นใบหน้าได้ชัดเจน แต่จากรูปร่างก็เห็นได้ชัดว่าเป็นมนุษย์ที่มีรูปร่างผอมบางคนหนึ่ง เจ้าจะทำอะไรให้มันวุ่นวาย ไปอยู่ด้านข้างนู่นไป อสูรแรดยกมือขึ้นเพื่อจะไล่เขา แต่ว่ามนุษย์คนนั้นกลับรีบกระโดดเข้าไปในสนามการแข่งขันอย่างรวดเร็ว และยกป้ายหมายเลขของตัวเองขึ้น หมายเลข 6 นั่นคือป้ายหมายเลขของถังซาน อสูรเสือดาวก่อนหน้านี้สามารถเอาชนะในสนามได้อย่างต่อเนื่อง ในที่สุดก็ถึงตาของถังซาน อสูรแรดที่อยู่ข้างหลังถังซานไม่สังเกตเห็นเขาเลย เพราะเขาตัวเล็กเกินไป และมันมัวแต่มุ่งความสนใจไปที่สนามการแข่งขัน ถังซานเดินเข้าไปในสนามแข่งขัน เสียงแปลกใจก็ดังขึ้นรอบบริเวณ สำหรับเผ่าอสูร การที่มนุษย์ผู้ที่เป็นเพียงข้ารับใช้ กล้าขึ้นสนามการแข่งขัน มันก็น่าแปลกใจมากแล้ว แต่นี่ยังเป็นการแข่งขันในระดับที่ 4 อีกด้วย จึงเป็นเรื่องที่ทำให้พวกมันประหลาดใจอย่างมาก มนุษย์ที่ดูผอมบางผู้นี้ไปเอาความมั่นใจมาจากไหน ถึงกล้ามายืนบนเวทีการแข่งขันชนกันระดับที่ 4 และยังปิดบังหน้าตาไว้อีกด้วย การปิดหน้าเพื่อซ่อนตัวตนไม่ใช่เรื่องแปลก เนื่องจากว่าแม้ว่าข้ารับใช้อย่างพวกเขาจะไม่มีความเสี่ยงในการถูกฆ่าเหมือนกับทาส แต่ถ้าหากพวกเขาทำอะไรผิดไป และเกิดไปขัดแย้งกับเผ่าพันธุ์อสูรที่แข็งแกร่ง พวกเขาก็อาจจะถูกเล่นงานจนเสียชีวิตได้ ดังนั้นการปิดบังใบหน้าเพื่อมิให้จดจำได้จึงเป็นเรื่องธรรมดา อสูรเสือดาวที่ชนะมา4รอบติด รู้สึกตื่นเต้นยินดีที่เห็นถังซานเดินขึ้นมาบนสนาม เนื่องจากแม้ว่ามันจะเอาชนะคู่ต่อสู้มาแล้ว4คน แต่ก็ต้องสูญเสียพลังไปมากเช่นกัน ในเรื่องของความสามารถ อสูรเสือดาวไม่ใช่สายพันธุ์ที่แข็งแกร่งที่สุด และมันรู้ดีว่าการรักษาชัยชนะต่อเนื่อง4รอบนั้นเป็นเรื่องยาก แต่การชนะเพิ่มขึ้นแม้เพียงรอบเดียว ก็จะเพิ่มโอกาสในการคว้าตำแหน่งชนะเลิศมากขึ้นด้วย แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกระดับพลังที่จะสามารถชนะติดต่อกันถึง10รอบได้ ยิ่งระดับสูงๆโอกาสก็ยิ่งน้อยลง เพราะผู้ที่เข้าแข่งขันต่างก็มีความแข็งแกร่งใกล้เคียงกัน และในการชนกันแต่ละครั้ง นอกจากจะสิ้นเปลืองพลังจำนวนมากแล้ว ความเสี่ยงที่จะได้รับบาดเจ็บก็มีมากเช่นกัน ดังนั้นการปรากฏตัวของถังซานข้ารับใช้ชาวมนุษย์ ในความคิดของมัน ไม่เพียงแต่ช่วยให้มันไม่ต้องออกแรงมาก แต่ยังเป็นโอกาสที่ดีที่จะเพิ่มรอบของชัยชนะ ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ดีอย่างไม่ต้องสงสัย เพราะในรอบต่อไป มันต้องเจอกับเผ่าอสูรแรด มันรู้ว่าไม่มีทางชนะได้ ด้านความสามารถของเผ่าพันธุ์ อสูรแรดนั้นแข็งแกร่งกว่าอสูรเสือดาวมาก และยังมีความสามารถในการจำกัดการเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามอีกด้วย ในขณะนั้น อสูรหมีผู้ควบคุมการแข่งขัน จ้องมองไปที่อสูรเสือดาว และมองไปที่ถังซาน ดวงตาของมันเต็มไปด้วยความดุร้าย ฉีกมันเป็นชิ้นๆไปเลย เริ่มการแข่งได้ ฉีกเขาฉีกเขา เหล่าอสูรที่อยู่รอบสนามต่างตะโกนเสียงดังสนั่นจนทำให้หูอื้อข้ารับใช้ชาวมนุษย์ที่กล้าปรากฏตัวในสนามแข่งขันระดับที่ 4 ในสายตาของพวกมัน นั่นเป็นการดูถูกและท้าทายเผ่าพันธุ์อสูรอย่างชัดเจน อสูรเสือดาวเริ่มเคลื่อนไหว มันไม่ได้ใช้พลังใดๆของมัน พึ่งพาแค่ความเร็วของตัวมันเองเท่านั้น มันวิ่งตรงไปยังถังซาน แม้จะเป็นการแข่งขันชนกัน แต่ในช่วงเวลาของการชนกันนั้น การใช้กรงเล็บฉีกร่างคู่ต่อสู้ที่เป็นข้ารับใช้ชาวมนุษย์ ดูเหมือนจะเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับมัน ในเวลาเดียวกัน ถังซานก็เริ่มเคลื่อนไหว ดวงตาของเขาเรืองแสงสีฟ้าจางๆออกมา รอบๆร่างกายปรากฏแสงสีฟ้าของพลังธาตุลม ธาตุลม แสงสีฟ้า นี่คือรูปแบบการเปลี่ยนร่างของอสูรหมาป่าวายุ ดวงตาของอสูรเสือดาวเปลี่ยนเป็นความดุร้ายที่รุนแรงขึ้นทันที เผ่าอสูรหมาป่าวายุและเผ่าอสูรเสือดาว เป็นศัตรูตัวฉกาจกันเสมอมา แม้ว่าคู่ต่อสู้จะเป็นเพียงข้ารับใช้ แต่มันก็คือข้ารับใช้ของอสูรหมาป่าวายุ แน่นอนว่าในหมู่ผู้ชมก็มีเผ่าอสูรหมาป่าวายุอยู่ด้วย เมื่อพวกมันเห็นว่าข้ารับใช้คนนี้มาจากเผ่าพันธุ์ของพวกมันเอง พวกมันต่างก็รู้สึกอับอาย ที่จะต้องพ่ายแพ้ให้กับอสูรเสือดาวอย่างแน่นอน นี่มันคือความอับอายของเผ่าพันธุ์อสูรหมาป่าวายุทั้งเผ่าพันธุ์